เปิดไฟนะเปิดไฟนะเดี๋ยว
มาแล้วครับเชฟก๊อฟนะครับ วันนี้จะหั่นนะครับ เนื้อสันกลางนะครับสันกลางทอดกระดูกแผ่นหลังนะครับ เป็นย่างสเต็กนะครับ วันนี้ ดูนะครับฝีมือก็ปานีตหน่อยนะครับผม นี่นะครับก็จะหน้าตาสวยๆอย่างนี้นะครับผม
ลูกค้าไม่ได้กินแล้วกูว่า
กิน เรียบร้อยครับผมเสิร์ฟด้วยกระเทียมเผา
โอ้ยร้อน